ไม่ใช่ว่าท่านมี3ระบบอุ๊ยกูรับได้ <laughs> นะครับ30กิกไม่ใช่นะครับคือ1บัตร
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels. Some people want to kill their sorrows.
สวัสดีครับชาว EP ทุกท่านนะครับวันนี้ทางช่อง EP ของเรานะครับก็มีข่าวสารดีๆนะครับมาแนะนำเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับจะแจ้งข่าวดีนิดนึงตรงที่ว่าเราจะได้เน็ตฟรีเล่นกันนะครับ10กิกะไบต์นะครับโดยเราต้องหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านนะฮะแล้วก็เราก็จะได้ใช้ตัวนี้นะครับเอาไปเล่นอะไรก็ได้นะครับเล่นเน็ตเล่นเกมเล่นอะไรก็ได้นะครับ10กิกะไบต์ฟรีๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแจ้งนะครับวิธีลงทะเบียนแล้วก็รวมถึงใช้งานยังไงแล้วก็สิทธิ์หนึ่งใช้กับโทรศัพท์ได้ยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมเท้าความนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับเป็นนะครับกฎของทางกสทช.เขานะครับเนื่องจากนะฮะสภาวะปัจจุบันเนี่ยมันมีโควิดเข้ามานะครับแล้วเขาก็ให้เราเนี่ยหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านนะครับกสทช.เขาก็เลยได้นะครับสนับสนุนให้อินเทอร์เน็ตตรงนี้กับทุกคนนะครับต้องบอกก่อนนะครับทุกคนนะครับสามารถเข้าถึงได้นะครับคนละ10กิกะไบต์นะครับนะฮะเป็นเวลา30วันนะตัวนี้นะครับก็ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการรับสิทธิ์กันนิดนึงนะครับว่าจะรับสิทธิ์กันได้ยังไงนะครับก็ขั้นแรกเพื่อนๆนะครับเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้รับได้นะครับเริ่มวันที่10นะเมษายนนะครับก็กดนะครับที่มือถือของท่านเหมือนกับเราโทรออกนั่นแหละนะฮะโดยกดดอกจัน170ดอกจันนะครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ13หลักนะครับแล้วก็กดเครื่องหมายชาร์ปหรือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับปิดหลังจากที่เราใส่เลขประจำตัวเรียบร้อยนะครับพร้อมกับกดโทรออกจากโทรศัพท์ของคุณนะครับ เมื่อคุณกดแล้วนะครับตัวนี้นะครับรอเวลานิดนึงนะครับคือการกดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าระยะเวลาการรับสิทธิ์ได้เนี่ยเขาให้ตั้งแต่นะครับวันที่10เมษายนถึง30นะครับช่วงนี้รับได้ตลอดนะครับ นะฮะก็กดเลยนะครับหลังจากที่เรากดเสร็จนะครับกดช่วงนี้เสร็จนะ เราจะได้รับ SMS ตอบยืนยันกลับมาจากระบบเครือข่ายไม่ว่าจะเป็น dtac True Move หรือ AIS ก็ตามนะครับหลังจากนั้นประมาณ5นาทีแต่ผมแนะนำว่า10นาทีนะครับยังไม่ต้องทำซ้ำนะเน้นยังไม่ต้องทำซ้ำ รอก่อนสัก10นาทีนะครับเพราะว่าการที่เรากดพร้อมกันเยอะๆเนี่ยต้องให้เวลากับระบบเขาทำงานด้วยนะครับจริงๆผมว่าสักครึ่งชั่วโมงก็ยังได้นะครับรอไปก่อนนะไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดวันนี้ยังไม่เข้าพรุ่งนี้เรากดรับสิทธิ์วันที่11อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับก็แนะนำว่ารอนิดนึงนะ สิทธิ์นี้นะครับได้รับ1คนนะครับ 1เบอร์1สิทธิ์1โอเปอเรเตอร์คือ1เบอร์1คนแล้วก็1นะครับ1สิทธิ์ง่ายๆนะจำไว้ว่า1คนได้1สิทธิ์เท่านั้นนะครับไม่ว่านะครับท่านจะมีกี่เบอร์กี่ซิมก็ตามนะครับคือใช้ได้ครั้งเดียวด้วยนะครับคือเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมไปบอกเป็นข้อคุณรู้ก่อนละกันอันนี้นะคือ1คนเนี่ยยังไงนะครับไม่ว่าคุณจะมีกี่ซิมกี่เครือข่ายนะครับก็รับได้แค่1สิทธิ์เท่านั้นอาทิเช่นผมยกตัวอย่างคนที่มี3ระบบมีถือไว้3เครื่อง AIS dtac True Move ท่านต้องเลือกดีๆว่าท่านจะรับสิทธิ์เบอร์ไหนแนะนำเป็นเบอร์หลักนะครับที่ท่านใช้ชมวิดีโอชม Netflix หรือว่าท่านเล่นเกมนะครับก็เลือกเครื่องหนึ่งซิมนั้นที่ท่านใช้เป็นหลักเป็นประจำรับสิทธิ์นะครับ ไม่ใช่ว่าท่านมี3ระบบอุ๊ยกูรับได้ <laughs> นะครับ30กิกไม่ใช่นะครับคือ1บัตรประชาชน1สิทธิ์เท่านั้นนะครับก็เลือกเอาว่าจะนะครับรับกับสิทธิ์ซิมไหนนะฮะแล้วก็เลือกรับสิทธิ์เลยนะครับส่วนนะครับเจ้าตัว ADSL นะครับหรือเน็ตบ้านตัวนี้เขาจะเพิ่มอัตโนมัติโดยเราไม่ต้องไปสมัครใดๆนะครับหลังจากวันที่10ท่านใช้งานเน็ตบ้านนะครับความเร็วจะเพิ่มเป็น100 เมกะบิต per second ทันทีอัตโนมัตินะครับก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะเน็ตบ้านนะครับวันนี้ก็มาแนะนำกันประมาณนี้นะครับว่าเฮ้ยรับสิทธิ์ยังไงแล้วก็ข้อคุณรู้คือท่านใช้สิทธิ์ได้1สิทธิ์เท่านั้นเรียกง่ายๆเราได้คนละ10กิกอะประชาชนทุกคนได้คนละ10กิกนะครับคือตอนแรกมันมีข่าวว่าให้10กิก3เดือนใช่ไหมแต่ตอนนี้กสทช.เขามาปรับใหม่ว่าอ่ะ ผลกระทบตัวนี้ก่อนให้10กิกก่อน30วันก่อนนะครับผมคิดว่าถ้ามันยังไม่หายเนี่ยโครงการ work from home หรือว่าเก็บตัวหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านเนี่ยผมก็ว่าอีกสักเดือน2เดือนเนี่ยคือเดือนหน้าเนี่ยอาจจะได้อีก10กิกก็ได้นะครับอ่ะก็รอดูกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้แนะนำแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมไปกดรับสิทธิ์กันนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling.